ขณะนี้ก็กำลังเข้ามาดูสวนของพี่อะไรนะครับ
จุ๋ย
พี่ตุ๋ยเนาะเนี่ยเพิ่งใช้เป็นครั้งแรกนะครับ กับเวอร์แพนไคโตซานเราแล้วตอนนี้กำลังผสมนะครับ ผสมอัตราส่วน คือผสมบำรุงปกตินะครับ ก็คือ ไคโตซาน 200ซีซีกับ
แต่สองถ้วยแล้วสองถ้วยสองถ้วยแล้วเดี๋ยวเหลือก็ไปเฉลี่ย
เวอร์แพน20 ช้อน แต่อันนี้มัน 5 ถังก็สามารถที่จะผสมน้ำแล้วก็เท ตามปริมาณปกติได้เลยนะครับ
ตามปึ๊ดเนี่ยดูหน้ามือ
คล้ายๆฮิวมิกมั้ง
200 ซีซีก็2ฝา นะครับ
เดี๋ยวมันเกินเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลี่ยเอา
นี่ครับพี่ตุ๋ยทำเองเลยครับวันนี้ เมื่อกี้ไปดูมาสวนข้างๆเขาใช้แล้วฟื้นพี่ตุ๋ยเอามั่งลองดูนะพี่เนาะ ครับ
มันหายไปหลายหายไปเยอะแล้ว
หายไปเยอะ
อ๋อมันหายไปเยอะแล้วด้วยตอนนี้เราต้องเรียกเขากลับมาเนาะ
เรียกคืนเรียกคืนแล้วเรียกคืนแล้ว
แล้วมาลองดูกันว่าไอ้กูเนี้ยมันจะตอบโจทย์จริงไหมเนาะ เดี๋ยวรวมครับสวนพี่เขา ฉีดพ่นทีหนึ่ง13 ถังใช่ป่ะพี่ ตอนนี้พี่เขาผสมฉีดบำรุงปกติรวมเลยครับเนี่ย แล้วจะได้กี่ครั้งครับพี่เนี่ยเอามากี่ชุดเนี่ย
ชุดเดียวชุดเดียวก่อน
ฮะ
ชุดเดียวก่อนนะ
วันนี้ห้าชุดเนี่ย
พี่ซื้อเป็นโปรได้นะเดี๋ยวมันจะถูกกว่านี้อีกนะครับ
เดี๋ยว